สวัสดีครับ วันนี้เรามาต่อกันที่บทที่ 2 การทดสอบสมมติฐาน ก็ จะมีหลักๆเลยนะครับ มันก็มีข้อ 1 ตั้งสมมติฐาน ตรงนี้คงไม่ต้องพูดเยอะแล้วเพราะว่าอาจารย์ก็พูด เยอะมากแล้ว มีสมมติฐานว่างคือ H0 แล้วก็ ทางเลือก หรือที่เรียกสมมติว่าสมมติฐานรองนะครับ H1 ในกรณีที่มันต้องปฏิเสธ H0 ส่วนความผิดพลาดในการทดสอบสมมติฐานเราก็ให้เป็นอัลฟา โดยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ 0.05 หรือ 0.01 นะครับ อันนี้ก็ข้ามไป มีการทดสอบสมมติฐาน 2 ด้าน สมมติฐานด้านเดียว สมมติฐาน 2 ด้านก็คือเนี่ยครับ เครื่องหมายไม่เท่ากับ นะเป็นการทดสอบ 2 ด้าน two side test ส่วนการ นะครับ ส่วนการ ทดสอบสมมุติฐานด้านเดียว นะครับ ก็จะเป็นการตั้งเคสเพื่อทดสอบว่า มากกว่า นะครับ โดยตั้งสมมติฐาน 0 0เนี่ยเป็นเท่ากับสมมติฐานรองเป็น เครื่องหมายพวกนี้มากกว่าน้อยกว่านะครับ อันนี้จะเป็นการทดสอบด้านเดียว อันนี้จะเป็นการทดสอบด้านเดียวทางขวามือ ส่วนอันนี้จะเป็นการทดสอบสมมติฐานด้านเดียวทางซ้ายมือ นะครับ ค่าวิกฤต อันนี้คือ 2 ด้านกราฟตัวนี้นะฮะ ค่าวิกฤตก็จะเป็นแบบนี้ เราตั้ง พื้นที่ในการยอมรับสมมติฐานสูงเนี่ยอยู่ตรงนี้ นะครับ ก็คือ1ลบอัลฟา ส่วนที่เหลือก็คืออัลฟา มันแบ่งซ้ายขวา มันเป็นอัลฟาส่วน2นะครับ ก็ถ้า ค่า p ของเราเนี่ยมันน้อยกว่าอัลฟา อ๋อมันมากกว่าอัลฟาสิ มันมากกว่าอัลฟาก็ถือว่า รับสมมติฐานสูง แต่ถ้าน้อยกว่าก็เนี่ย สมมติฐานรอง นี่คือภาพที่ 1 แสดงบริเวณวิกฤตและค่าวิกฤตสมมติฐาน 2 ด้านคือรูปนี้นะครับ บริเวณแสดงวิกฤตค่าวิกฤตการทดสอบสมมติฐานด้านเดียวด้านขวามือ ก็คือถ้ามากกว่า0นะครับ ภาพมันจะเป็นอย่างเงี้ย นะครับ ถ้ามากกว่า0มันภาพมันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ 3 นะครับ ด้านซ้ายมือสมมติฐานว่าง นะฮะ นี่มาถึงขั้นตอนทดสอบสมมติฐาน นะครับ ตั้งสมมติฐานว่างและสมมติฐานทางเลือก H0 H1 นะครับ ทีนี้มาพิจารณาเลือกตัวสถิติ ที่ใช้ในการทดสอบ นะครับ ก็จะมีอยู่3กรณี นะครับ ขอเอาแบบรวบรัดตัดตอนคือถ้าเป็นกรณี ที่จำนวนของ กลุ่มตัวอย่างนะครับ มันมากกว่า 30 เนี่ย ก็ใช้ z นะครับ ใช้ค่า z แต่ถ้ามันน้อยกว่า 30 นะครับ ต้องดูก่อนว่ามันข้อมูลเราเป็นการแจกแจงปกติหรือไม่ ถ้า น้อยกว่า 30 และแจกแจงปกตินะครับ เราจะใช้ค่าสถิติคือค่า t test นี่ครับ พอทดสอบอะไรไปเรียบร้อยแล้ว เราก็กำหนดระดับนัยสำคัญ โอเค เราหาค่าวิกฤตทดสอบทางเลือกนะครับ สรุปผล นะครับ การสรุปผลนั่นเอง เอาล่ะ ทีนี้มาหัวข้อใหญ่ๆนะครับ 1 อันแรกก่อนค่าเฉลี่ยของประชากรกลุ่มเดียว การทดสอบค่าเฉลี่ยนะครับ การตั้งสมมติฐานก็ไปหลายๆกรณีนะครับ นะ นี่ก็ข้ามมาเรื่อยเลยข้ามมาเรื่อยนะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับ นี่ก็ข้ามไปนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นการทดสอบครับ ตัวอย่างที่3เนี่ยจะเขียนเห็นว่า เนี่ยมันน้อยกว่า21มันน้อยกว่า30นะครับ มันน้อยกว่า30แล้วเขาก็ ใช้ตัว ทดสอบก็คือตัว t-test นะครับ แล้วก็ alpha เป็นการทดสอบแบบหางเดียวนะครับ เอาล่ะทีนี้มาที่ SPSS ของเราถ้า เป็นวิธีที่ มีกี่คนนะ12 คน เนาะ ถ้ามีข้อมูลคะแนนสอบวิชาหลักสถิติคะแนนเต็ม 30 คะแนนของนักเรียนจำนวน 12 คน เป็นดังนี้นะ 25 29 12 4 6 11 14 9 17 23 7 26 โอ้ยนะครับ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะเขาบอกว่าเป็นกลุ่มตัวอย่าง ถ้าเรานำข้อมูลนี้ไปหาค่าเฉลี่ย จะได้แค่ค่าเฉลี่ยที่อยู่ตรง ตัวอย่างนักเรียน12 คน แต่ถ้าต้องการรู้ว่านักเรียนทั้งหมดที่เรียนวิชานี้จะมีค่าเฉลี่ยเป็น 18 คะแนนหรือไม่ ก็อย่างที่บอกไป ไอ้ค่าเฉลี่ยกลุ่มตัวอย่างเราหาได้ แต่ที่เรากำลังจะวิเคราะห์เนี่ยคือเราต้องการหาค่าเฉลี่ยของประชากร ว่ามันเท่ากับ 18 หรือไม่นะครับ ว่ามันเท่ากับ 18 หรือไม่ ซิกไม่ซิกนั่นเอง งั้นเราตั้งสมมติฐาน 0 นะครับ ก่อนเลย ว่า ค่าเฉลี่ย ตัวมิวเนี่ยฮะเท่ากับ 18 ส่วน h1 นะครับไม่เท่ากับ 18 เพราะคำถามเขาอยู่ที่หรือไม่ นะครับ แต่ก่อนอื่นอันนี้ข้ามไปก่อน มาได้ก่อน ข้อมูลมี 12 คน นะครับ แสดงว่ามันเข้ากรณีที่ 3 ก็คือ n น้อยกว่า 30 ต้องพิจารณาก่อนว่า แจกแจงปกติหรือไม่ คำสั่ง Explorer ครับ โดยสมมติฐานเป็นอย่างนี้คือถ้า H0 นะครับ มีการแจกแจงปกติ มีการแจกแจงปกติเนี่ย ค่า sig ของเราเป็นไงเอ่ย ค่า sig ของเรา ต้อง ผิดแล้วผิดอีก ต้องมากกว่า 0 ส่วนอันนี้ค่า sig ก็กลับกันฮะ ก็น้อยกว่า 0 นะครับ ก็น้อยกว่า 0เอาละเริ่มทดสอบปั๊บ เราไปที่ analysis นะครับ compare mean อ๋อโทษที descriptive statistics แล้วก็ไปที่ explorer นะครับคะแนนของเราเนี่ยนะต้องมาเลือกมาที่ dependent list นะครับ แล้วอย่าลืมอันนึงเลย อันนี้ 95% นะ ยอมรับให้ alpha ที่กับ 0.05 ไปที่ plot ครับ normality plot with test อย่าลืม อันนี้เอาออกก็ได้ ไม่สนใจก็ได้นะฮะ continue โอเค มันก็ให้มาเยอะแยะเลย case processing summary ก็จะดูว่าข้อมูลเรามี valid ไหม missing ไหม total ไหมนะครับ โอเค ไม่มี คะแนน mean นะครับ อันนี้ไม่ต้องสน ดูอันนี้ฮะ Shapiro Wilk นะครับ ค่า sig ของมันเนี่ย .503 เป็นไงล่ะ .503 มากกว่าไหม มากกว่านะฮะ โอ้ โทษที อันนี้มากกว่า 0 มากกว่า 0.05 ครับ อันนี้มากกว่า 0.0 น้อย5งั้นค่า sig ของเราตอนนี้เป็น sig ของเราตอนนี้มันเท่ากับ .503 ซึ่งมากกว่า 0.5 นั้นมันเข้ากรณีของ H0 ก็คือคะแนนสอบวิชาหลักสถิติของนักเรียนนักศึกษามีการแจกแจงปกติ โอเค เมื่อครบแล้วว่า โอเค เมื่อครบแล้วว่า n เนี่ยน้อยกว่า 30 นะครับ แล้วแจกแจงปกติด้วย งั้นเราหาได้ทดสอบต่อได้ แต่ถ้าแจกแจงไม่ปกตินะครับ มาเข้า H1 เนี่ยเราก็ต้องหยุดนะฮะ เราไปใช้ค่าทดสอบอย่างอื่นแทนใช้ t-test ไม่ได้นะครับ ใช้ t-test ไม่ได้ ก็ต้องไปแบบพวก non para นะฮะ ยังไม่ได้เรียน ยังไม่สามารถบอกได้นะครับนะเฮ้ย ทำไมของผมไม่เหมือนเขาเนี่ยกรอกอะไรผิดปะเนี่ย เช็คก่อนนะ 25 19 12 4 6 11 14 9 17 23 7 26นะ ข้อมูลจะเป็นอย่างนี้ฮะ เกิดอะไรขึ้น เนี่ยนะ โอ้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 อันนี้503ค่ามีนมันเท่ากันไหมเนี่ย ขอดูนิดนึงนะ อัดคลิปที่ไร เจ๊งบงทุกที Test normality อย่างนี้เหรอ Statistic 0.940 924 อะไรอ่ะ มีน54ขออีกรอบนะฮะ ขออีกรอบนะ Analysis Descriptive Explorer นะครับ ไปที่ plot normality plot with test เอา กลับเป็น normal continuous option มีอะไรไหม ช่างมันเถอะ อันนี้มีอะไรไหมไม่ m test ก็ยังมาอันเดิมอ่ะ อ่ะทำเถอะ normal พอละ นี่คือตัวอย่างที่ผิดนะฮะ <laughs> โอเค ต่อไป เราก็มาทดสอบดูว่า ข้อมูลอะ ประชากรของเรานะค่าเฉลี่ยของประชากรเนี่ยมันเป็น 18 หรือไม่ นะครับ มันเป็น 18 หรือไม่ แล้วเราก็มาที่โปรแกรม SPSS เพื่อ test ดูนะครับว่า เท่ากับ 18 หรือไม่ ไปที่ analysis compare mean one sample t-test ณตอนเนี้ยหัวข้อเนี้ยเราก็จะไป compare mean เกือบหมดเลยนะ ไม่ใช่เหมือนบทที่ 1 บทที่ 1 เนี่ย จะไปในพวกของ descriptive ซะเยอะ นี่เราจะใช้ compare mean เยอะนะฮะ ก็ไล่ไปเลยนะครับ ตั้งสมมติฐานตามที่ว่าจริงๆนะฮะ เอาละ ตรงไหมเนี่ย เดี๋ยวถ้าไม่ตรงเนี่ยผมว่าต้องมีอะไรผิดแน่ๆเลย ต้องหาให้เจอ มาเริ่มนะครับ ไปที่ไหนนะ analysis compare mean ตอนนี้มันเป็น one sample t test นะครับ one sample t test มี mean one sample t test independent นะครับ pairing sample t test one way ANOVA ของเรานี่อันเนี้ยไม่พอคะแนนครับ ทีนี้ test value ของเรานะครับ ควรจะเลือกอะไรดีนะครับ test value ณตอนนี้เนี่ยเราตั้งสมมติฐานว่าให้ประชากรของเราเนี่ยมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 18 สงสัยนะ หรือไม่ และสมมติฐานรองเนี่ยไม่เท่ากับ 18 นั้นเรานี้เลยครับ ซัดให้เท่ากับ 18 เลย ถ้าโจทย์ถามอย่างอื่นก็ใส่เป็นเลขอื่นนะฮะ ทีนี้ในกรอบ option นะครับ ให้เราระบุช่วงความเชื่อมั่นนะครับในระบุเชื่อมความเชื่อมั่น ตรงนี้เนี่ยเราโปรแกรมเนี่ยตั้ง auto ไว้แล้ว ช่วงของความเชื่อมั่นเนี่ยคือ 95% ช่วงของค่าความผิดพลาดเนี่ยอยู่ที่ 5% หรืออัลฟานั่นเอง 5% นะครับโอเค ตรงไหมเนี่ย ดูนะ t-test นะครับ mean เท่ากับ 12 นั่นไง ทำไมผมผิดตรงไหนเนี่ย 14.41 เฮ้ย อันนี้ 15.25 ให้ตายเถอะ แค่ค่ามีนยังไม่เท่ากันละ <laughs> กรอกตรงไหนผิด เดี๋ยวต้องมานั่งดูคลิปย้อนหลังอีกแหละ ของผมได้ค่า t เนี่ยนะครับ เป็นอย่างเงี้ยนะครับ ข้อมูลเป็นอย่างเงี้ยจำนวนของกลุ่มตัวอย่างเท่ากับ 12 นะครับ แล้วก็ค่า mean เนี่ยของกลุ่มตัวอย่างของผมเนี่ยได้ 14.41 แล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยนะครับ 7.56 อันนี้ error ของ mean ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ แล้วก็ค่า t ติดลบฮะ ค่า t ติดลบ difference นะครับ ค่า sig เท่ากับ .129 นะ mean difference นะครับ อันนี้ก็คือค่าความห่างของ mean เนี่ย lower upper อะไรเงี้ยนะครับ เมื่อ test แล้ว ทีนี้มาดูว่ามันจะเข้ากรุ๊ปไหนนะครับ ตอนนี้เรากำลังพูดถึงเท่ากับกับไม่เท่ากับอยู่นะฮะ ถ้า ยอมรับให้ศูนย์คือ อัลฟา ซิกมากกว่าอัลฟา นะครับ ถ้าปฏิเสธให้ศูนย์ก็คือซิกน้อยกว่าอัลฟาตอนนี้มันมากกว่า ใช่ไหม นั้น จึงสรุปได้ว่านะครับ นักศึกษาทั้งหมดที่เรียนวิชานี้จะมีคะแนนสอบวิชา หลักสถิติเนี่ยค่าเฉลี่ยเป็น 18 คะแนน นะครับ เป็น 18 คะแนน ตัวอย่างนี้ก็ เอาตามนี้เลยเนาะ เนี่ยจากธีรนันท์มั่วๆ ตุ้ยๆไปเลยนะครับ เหมือนอาจารย์บอกว่าจะสนตุ้ยทำไม เดี๋ยวขอเช็คอีกรอบหนึ่ง เฮ้ย ข้อมูลตรงกันไหมเนี่ย แค่ค่าเฉลี่ยยังไม่ตรงเลย 25 10โอ้โห25 19ไม่ตรงกันเนี่ย ไม่ตรง เอามาลองอีกรอบแล้วกัน นี่ขนาดไม่ตรงเนี่ย ผิดตรงนี้นี่เองครับ ข้อมูลผิด ข้อมูลผมผิดเอง กรอกผิดฮะ ลองแก้มัน ไม่ต้องแก้หรอก ตรงกัน ถ้าอยากดูแบบที่ตรงในหนังสือก็ดู ในคลิปก็พอแบบเอาพอ คร่าวๆเนาะ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ One sample นะฮะ โอเคครับ